It's small, isn't it? แบล็คเคอเรนค่ะ แบล็คเบอร์รี่ก็มี กำลังดำแบล็คเบอร์รี่ค่ะกำลังสิดำแล้ว กำลังจะดำแล้วค่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ หวานขนาดเลยนะนี่ ส่วนลูกจังสินะ ลูกเขียวๆแดงๆนี่กินส้มแซ่บขนาดเลย เอาไปตำก็ได้ใส่ปลาร้าเผ็ดๆแซ่บจี๊ดจ๊าด
Go.
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บบักแบล็คเคอเรนค่ะ ในสวนอากาศกะลมคือเก่าฝนคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ หลายอยู่นะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ ยังลมคือเก่าค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะย่านมันแก่ซะก่อนเดี๋ยวมันสิหล่นถิ่มต้องฟ้าวมาเก็บเพราะว่ามันลม เดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวฝนคือเก่าล่ะค่ะหมากแบล็คเบอร์รี่ก็กำลังดำค่ะ เอาไปเฮ็ดแยมได้เลยถ้ามันหลายกินส้มก็ได้แต่ว่าหมากดำเนี่ยมันจะหวานนะพี่น้อง หวานอยู่ค่ะหมากสีดำๆสบายดีกันทุกคนบ่คะพี่น้องคะ
A lot
อ้ายคำหลายมาซอยเก็บได้หลายเติบอยู่เนี่ยค่ะ เอาไว้กินส้มหรือว่าเฮ็ดเค้กก็ได้ หรือว่าเฮ็ดแยมก็ได้ค่ะ โอ้หลายได้หลายอยู่ค่ะ พี่น้องได้หลายอยู่ เก็บหมากแบล็คเบอร์รี่ไปนำ หน่วยใดดำ หวานขนาดเลย ลมบ่คะพี่น้อง ลมบ่ ลมเป็นตาหน่าย หาหน่วยดำ หน่วยดำ ยังบ่หลาย ปลูกข้างรั้วค่ะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเคอเรนต์ ข้างรั้ว พอได้กินอยู่ แต่ว่าพันธุ์นี่มันสิหวาน ก็เลยเก็บไว้บ่เอาถิ่ม กินกับไอติมก็แซ่บ พยายามดัดให้มันไปนำฮั้วค่ะพี่น้อง มันจะได้บ่รก แต่ว่ามันมีหนาม ต้องระวัง หนามคมขนาดเลย ถ้าปักมือนี่เจ็บเลย ต้นนี้เป็นต้นแบล็คเคอเรนต์ค่ะพี่น้อง อันมันเกิดใหม่ปีหน้าจะไปไว้ข้างฮั้วอีกทางฝั่งหนึ่ง อ้ายคำหมายลาวว่ามันติดกันโพด เดี๋ยวมันสิบ่เกิดละ เดี๋ยวมันสิตายปีหน้า มันอั่งโพด มันแหย่กันนะคะ แม่นบ่คะพี่น้องคะ แหย่กันหลายก็บ่ดี พู้นน่ะ เป็นตากินส้มแซ่บเนาะค่ะเนาะ สุดยอดเลย หน่วยตึงอยู่ มาซิมเบิ่งก่อน ส้มบ่ <laughs> พอได้อยู่ ส้มๆ หวานๆ แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พอได้อยู่ สวัสดีค่ะ อีกรอบหนึ่ง <laughs> หวานหวาน พันธุ์นี่หวานอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้คือหมากแบล็คเบอร์รี่ค่ะ หวานอีหลี เก็บสดๆ สะอาดอยู่นะคะ ฝนตกใส่หมดมื้อหมดเว็นหมดคืนเลย ย่านมันเน่าก่อน มันสิร่วง มันล้ม อันนี้หมากแบล็คเคอเรนต์ค่ะ เขาเอิ้นแบล็คเคอเรนต์ พอได้กินอยู่ เอาไปเฮ็ดเป็นแยมก็ได้ ใส่ไอติมกินก็ได้ เฮ็ดของหวาน เฮ็ดพายก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนใหญ่เฮามักกินส้มเนาะ กินส้ม เนี่ยค่ะ เฮ็ดพริกเกลือจิ้มก็แซ่บ ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ ฝนตกอีกแล้วมื้อนี้นะ อากาศบ่ค่อยดีปานใดทั้งลม เดี๋ยวกล้องสิล่มค่ะพี่น้อง นะเสียงลมทั้งฝน โอ้ย มื้อนี้อยากหนาวๆอยู่ค่ะ อ้ายคำหลายกำลังพิจารณาว่า สิตัดกิ่งใดดี ต้นแอปเปิล มันนั่นย่างเข้าลอดเข้าต้นบ่ได้ ขยายต้นนั่นแบล็คเคอเรนค่ะ พี่น้องคะนี่ค่ะ ปีหน้ามันจะได้ต้นใหญ่กว่าเก่า มันจะได้ดกๆเนาะ มาไว้ข้างฮั้ว ฮั้วอยู่ติดถนนเลยค่ะ เสียงดังจักหน่อยนะคะ พาเขาพี่น้องเข้าสวนอีกมื้อนี้นะ ชมธรรมชาติของอัน England ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องคะต้นบรอกโคลี มันล้มแหมมันล้มแฮงโพด ต้องเอาไม้ค้ำไว้ ไม้ค้ำ ลมแฮงกิ่งมันหักกำลังงามเลยบรอกโคลี อันนี้ อาจได้ทำเป็นพันธุ์แต่ว่ากำลังเกิดหลายแล้วบรอกโคลีพุ่นน่ะ หน่อน้อยๆมัน พอได้กินอยู่ ต้นนี้เป็นปีแล้วนะคะนี่ แตกแขนงออกมาเรื่อยๆ เสียดายถ้ามันนั่นหักพัง ถ้ามันตายนี่เสียดายค่ะ สั่วสิได้กินปลูกผักอยู่ England ต้องใส่ใจจักหน่อย <laughs> เห็นบ่พี่น้องค่ะ แดดออกมาเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม มันสิหัก ย้านหักค่ะ เดี๋ยวน้องบรอกโคลีสิบ่ได้ให้ต่ออายุไปให้กินฮอดปีหน้า เพราะว่าชีวิตเขายืนยาวอยู่น้องบรอกโคลี จั่งซี้ก็กินได้นะคะเอาไปผัดก็แซ่บกรอบดี ใบก็กินได้ เอาไปใส่ราดหน้าก็ได้ใบ นี่แหละค่ะสวนผักน้อยๆ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย พอได้กินญ้อนอยู่ค่ะ ถ้าไปซื้อเขาก็แพงเติบอยู่ คาดว่าปีนี้สิได้กินอันเคลเนี่ยค่ะ คะน้า England ต้านมะเร็งได้นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ใบหยิก พู้นน่ะ ปลูกเป็นฟาร์มเลย <laughs> หลายต้น แต่ว่ายิ่งเด็ดยิ่งอันแตกแขนงนะคะนี่ มันทนหนาว พู้นน่ะ ได้กินฮอดหน้าหนาวพู้นน่ะหน้า winter หน้าหิมะมา อันนี้สิเป็นพันธุ์อันใบใหญ่ใบตรงใบแหลมนะคะ ใบเรียบนะคะ เขาเรียกเป็นพันธุ์นั่นแบบ original เขา แต่ว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์ใบหยิก คือคนผมหยิกเนี่ยแหละค่ะ มีสองพันธุ์ มันทนหนาวค่ะ เคลก็เลยปลูกไว้ถ้ากินหน้า winter หน้าหนาวมา หิมะมาก็บ่ตายค่ะพี่น้องค่ะ พอได้กินอยู่สวนผักน้อยๆ England เข้ามาในบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ในห้องกระจกค่ะตอนนี้ เบิ่งบักแตง แตงกวาไทย เอามาอวดพี่น้อง ดกขนาดเลยค่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ เต็มเลย พอกินได้แล้วนี่ ดกแล้ว พุ้นน่ะ เอาไม้ค้ำไว้ กำลังเลื้อยขึ้นไป เลื้อยขึ้นไปแล้วค่ะพี่น้อง ดกคัก ดอกก็หลายดีอยู่ ปลูกในนี่มันนั่นอากาศร้อน มันอุ่น ก็เลยใหญ่ไวค่ะ ปลูกข้างนอกนี่สิช้ากว่าอยู่ จั่งใดคะพี่น้อง พุ้นน่ะ งามบ่ บักแตง บักแตงบ้านเฮาเด้อนี่ เอาเม็ดมา กินสดๆ แซ่บขนาดเลยล่ะ แตงกวาบ้านเฮา พุ้นน่ะ มาค่ะพี่น้อง ไปเด็ดแบล็คเคอเรนมา มีสองเวอร์ชันเลยมื้อนี้ อันนี้จะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นแพนเค้กค่ะพี่น้อง แพนเค้กของหวานไว้ทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรามากินเมนูเด็ดก่อน เมนูเด็ดซะก่อน หูดเลย ของส้มก่อนเนาะ เป็นน้ำลายไหลนำเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ น้ำลายไหลนำเด้อ เนี่ย หูดลงเลย ล้างแล้ว จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ถ้าหน่วยดำๆ นี่หวานอยู่ค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พุ้นนะ น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บบ่ เหนียวๆ เด้อนี่ พุ้นนะ จ้า ราดลงไปเลย แล้วก็ซดตัวบาดเนี่ย เนาะ มาค่ะ โอ้ย ขนาดยังบ่กินกะน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง พุ้นนะ เป็นตาแซ่บบ่คะ แบล็คเคอเรนต์ ราดด้วยซอสแจ่วอีสาน ใส่ปลาร้า ใส่พริกผง ใส่น้ำตาล เหนียวๆ สุดยอด ตาหวานเลย แซ่บ มาค่ะพี่น้อง สุดยอด น้ำลายไหลนำบ่ แซ่บอีหลีพี่น้องคะ เอาอีกจักหน่อยก่อน จักหน่อยก่อน แซ่บแซ่บ ราดด้วยซอสเหนียวๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ย ซอสอีสานใส่ปลาร้า ซอยหอมใส่นำ มันหอม หอมแจ่ว น้ำจิ้มแซ่บขนาด สุดยอดน้ำจิ้มนะ มาค่ะ นำกัน <laughs> ขอบอกว่า มันตาหวาน แซ่บ อันนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เมนูของเปรี้ยว วันนี้ของหวาน พี่น้อง ของหวาน นะ มันจะแซ่บบ่ ใส่แพนเค้ก แล้วก็ใส่ครีม ราดด้วยซอสทอฟฟี่นะคะ มาเลยบาดเนี่ย มันลมค่ะพี่น้องคะ ลมขนาด เข้ากันนะ แพนเค้ก แล้วก็ใส่ทอฟฟี่ แล้วก็ใส่ครีม แล้วก็ใส่แบล็คเคอเรนต์ ราดด้วยซอสทอฟฟี่ กินแกล้มกันจั่งซี้ค่ะพี่น้องคะ แซ่บ เข้ากัน สุดยอด ขอบอกว่า มันฟินสุดๆ เลย แซ่บอีหลี กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง Doodi In England ค่ะ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปอะค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มันเข้ากัน อร่อย กล้องสิล่มค่ะพี่น้อง เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ มันล่มโพด กล้องเงินสั่นสนั่นหวั่นไหวอยู่ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้องที่เข้ามารับชมช่อง Doodi In England ค่ะ ถ้าหากมักคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่อง Doodi In England ด้วยนะคะ มื้อนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ